สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าสมุนไพรจากธรรมชาติเนี่ยจะช่วยดูแลร่างกายของเราจากภายในได้ยังไงบ้าง วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้เลย คือการใช้สมุนไพรเพื่อช่วยให้ร่างกายสร้างสารหล่อลื่นได้ดีขึ้น ตามข้อมูลที่เรานำมาฝากกันครับ
เอาละครับ และนี่คือคำถามตั้งต้นที่สำคัญมาก ๆ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาหาคำตอบด้วยกันในวันนี้ครับ
ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าสารหล่อลื่นตามธรรมชาติเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นนกลไกของร่างกายที่สำคัญมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ช่วยให้รู้สึกสบาย แต่ยังช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้อีกด้วย
แล้วไอ้กลไกที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ เอาละครับ เรามาไขความลับเบื้องหลังกระบวนการที่น่าทึ่งของร่างกายเรากันดีกว่า
คือกระบวนการนี้เนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ มันไม่ใช่แค่ของเหลวธรรมดาธรรมดา แต่มันเกิดจากการทำงานร่วมกันของทั้งระบบเลือด และก็ต่อมพิเศษเลยนะ ที่จะทำงานก็ต่อเมื่อร่างกายพร้อม และจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ต้องแยกให้ออกนะครับว่าสารหล่อเลือดนี้เนี่ยไม่ใช่ตกขาวปกติ เพราะว่ามันทำหน้าที่กันคนละอย่างเลย ในเมื่อกลไกธรรมชาติของร่างกายมันดีขนาดนี้ แล้วมันมีอะไรล่ะ ที่จะเข้ามาขัดขวางการทำงานของมันได้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สาเหตุเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องฮอร์โมน ซึ่งเป็นปัจจัยภายในร่างกายเราเองเลย ไปจนถึงพฤติกรรมในชีวิตประจำวันอย่างการสูบบุหรี่ หรือแม้แต่ในช่วงเวลาพิเศษอย่างการตั้งครรภ์ก็มีผลนะครับ การทำความเข้าใจต้นตอเหล่านี้เนี่ยถือเป็นด่านแรกเลยที่จะช่วยให้เราหาทางแก้ปัญหาได้ตรงจุด พอพูดถึงทางแก้ ทีนี้เราลองหันมามองพลังจากธรรมชาติ ที่สามารถช่วยสนับสนุนร่างกายของเราจากข้างในกันบ้างดีกว่าครับ
จุดนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย เพราะมันคือความแตกต่างในเชิงปรัชญาเลยนะ แนวทางหนึ่งเนี่ยคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เหมือนแก้เฉพาะหน้าไปก่อน แต่อีกแนวทางซึ่งเป็นแก่นของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้เลย ก็คือการกลับไปดูแลที่ต้นตอเพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้ครับ
มาเริ่มกันที่สมุนไพรตัวแรกที่ถูกพูดถึงกันบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือซีบัคซอน ซึ่งเป็นผลไม้ที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่
ต้องบอกว่าคุณสมบัติของซีบัคทอร์นี่น่าทึ่งมากเลยนะครับ แต่จุดที่สำคัญที่สุดในบริบทนี้เลยก็คือ สารที่ชื่อว่าไฟโตเอสโตรเจนครับ คือมันเป็นสารจากพืชที่มีโครงสร้างคล้ายๆกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเรานี่แหละ มันก็เลยสามารถเข้าไปช่วยเสริมและปรับสมดุลในส่วนที่ร่างกายอาจจะผลิตได้น้อยลงตามวัยนั่นเองครับ มาดูกันต่อที่สมุนไพรตัวถัดมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเมล็ดลูกซัด หรือที่บางคนอาจจะรู้จักในชื่อเฟนูกรีกครับ
โอ้โห จะเห็นเลยนะครับว่าประโยชน์ของเมล็ดลูกซัดเนี่ยมันรอบด้านจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่การช่วยดูแลระบบต่างๆ ในร่างกาย ไปจนถึงการช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ซึ่งมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องอาการวัยหมดประจำเดือนนะ แต่มันยังส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมได้ด้วย
เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันกำลังพาเราไปสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้นครับว่า จริง ๆ แล้วนี่ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะจุด แต่มันคือการมองเรื่องสุขภาพแบบองค์รวม
และนี่คือข้อความที่ยกมาจากแหล่งข้อมูลของเราโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งก็ชี้ให้เห็นว่าปัจจุบันมีการนำสารสกัดเหล่านี้มารวมไว้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ก็ย้ำเตือนไว้ชัดเจนว่าต้องเลือกใช้อย่างระมัดระวัง
ดังนั้นประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ การมองว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นระบบที่เชื่อมโยงถึงกันหมดเลย การแก้ปัญหาเรื่องสารหล่อลื่นน้อยด้วยแนวทางสมุนไพรมันจึงไม่ใช่การไปสั่งให้ร่างกายผลิตมากขึ้น แต่เป็นการเข้าไปช่วยปรับสมดุล เพื่อให้ร่างกายกลับมาทำงานได้เต็มศักยภาพของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ระหว่างการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ กับการสร้างความแข็งแรงจากรากฐานภายใน แล้วแนวทางไหนล่ะ ที่เป็นคำตอบที่ยั่งยืนสำหรับสุขภาพในระยะยาวของเราอย่างแท้จริง